คอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถพระถูกขโมยตีเนียนขับหนีแต่พลาดตกสะพานพังยับ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มีหัวขโมยนะคะ แอบย่องขโมยรถพระนะคะ แต่ไม่ชินทางนะคะ ขับไปไม่นานนะคะ ตกสะพานพลิกคว่ำนะคะ เสียหายทั้งคันเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพจ เฟซบุ๊ก วารินชำราบบ้านเฮา อุบลราชธานีนะคะ มีรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สภ.วารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับแจ้งจากหลวงปู่สาคร จันหยุ่ย อายุ แปดสิบสาม ปีนะคะ พระลูกวัด วัดบ้านแคนะคะ ให้เข้าตรวจสอบเหตุลักทรัพย์ รถยนต์นะคะ ซึ่งหลวงปู่เขาซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ได้ถูกคนร้ายขโมยไปนะคะ จากการสอบถามหลวงปู่สาครจันหยุยอายุ แปดสิบสาม ปีนะคะ เปิดเผยว่าได้จอดรถคันดังกล่าวไว้ที่หน้ากุฏิภายในวัดบ้านแคนะคะ สภาพรถเป็นรถเก่านะคะ หลวงปู่บอกว่าจอดรถหันหน้าออกไปข้างนอกนะคะ ข้างๆกุฏินะคะ ภายในรถมีคู่มือรถที่เพิ่งต่อมาแล้วก็บาตรที่ใช้บิณฑบาตเป็นประจำ ซึ่งจากการสอบถามพระที่อยู่ ใกล้ๆกุฏิเล่าว่านะคะ เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของคืนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้ยินเสียงคนขับรถของหลวงปู่สาคร ออกไป ทางหลังวัดและก็แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เพราะคิดว่าเป็นหลวงปู่ ออกไปขับออกไปทำธุระนะคะ รถไม่ใช่รถใหม่นะคะ ก็ยังถูกขโมยไปนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในวันเดียวกันนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้รับแจ้งนะคะว่ามี รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นโคโรนาสีเทานะคะ ทะเบียนกไก่ยอยักษ์หนึ่งสี่หกเก้าอุบลราชธานีนะคะ ตกอยู่ที่ สะพานไม้นะคะ อยู่ในสภาพพลิกคว่ำนะคะ ตกไปในสะพานไม้นะคะ นี่เลยนะคะ หงายท้องแบบนี้นะคะ ที่บริเวณบ้านโคกกองนะคะ หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านท่าช้าง ตำบล ท่าช้าง อำเภอสว่าง วีรพงษ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปตรวจสอบพบว่ารถดังกล่าวพลิกคว่ำตกลงไปในคลองน้ำนะคะ เสียหายทั้งคันนะคะ แต่ก็ไม่พบคนขับนะคะ พบแต่เอกสารรถบาทและก็ย่ามนะคะ คาดว่าคนขับ อาจจะไม่ชำนาญเส้นทางหลังจากรถพลิกคว่ำตกลงไปในน้ำ จึงหลบหนีไปนะคะ นี่เลยนะคะ รถก็อยู่ในสภาพนี้นะคะ เก่าแล้วก็ไปพลิกคว่ำนะคะ นี่เลยนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ มันเป็นเรื่องแปลกนะคะ รถเก่าและที่สำคัญไปขโมยรถพระนะคะ คอหวยเลยส่องเลขทะเบียนรถเลยนะคะ เลขทะเบียนรถนะคะ เราจะย้ำให้ท่านฟังอีกทีนะคะ เลขทะเบียนรถของหลวงปู่ที่โดนขโมยไปนะคะ คือ ทะเบียนกไก่ยอยักษ์หนึ่งสี่หกเก้าอุบลราชธานีนะคะ หนึ่งสี่หกเก้าอุบลราชธานีนะคะ หลวงปู่ที่ โดนขโมยรถนี่แก่อายุ แปดสิบสามปีนะคะ อายุเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังแข็งแรงขับรถได้นะคะ แปดสิบสามปีนะคะ บรรดาคอหวย คาดว่าทั้งเลขทะเบียนรถและก็เลขอายุของหลวงปู่นี่ จากความโชคร้ายในการถูกขโมยรถ จน รถตกน้ำพังเสียหายนะคะ น่าจะซ่อมไม่ได้แล้วนะคะ อาจจะนำความเฮงมาให้ก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยุคนี้กรรมมันจรวดจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็อย่าเอาเยี่ยงเอาอย่างนะคะ ทำมาหากินแบบสุจริตดีกว่านะคะ จะได้ไม่เดือดร้อนใครนะคะ